ครับ
แชะแล้วกดหนึ่งน้ำฝนมันไปแล้วจริงๆอ่ะ จริงฉันรู้อาคารรู้เรื่องเลย เราเปิดไฟสิลูกยิ้ม
<laughs>
อ๋อนี่เปิดไปแล้วจริงใช่ไหมเออ
อ่า
ไปเออนี่โอเค
อุ้ยคนดูเยอะมากเลยอ่ะ
ไป อันนี้มาหรือยังคะแชะแชะนะพี่แหม่มแชะแล้วเข้าบ้านหลังคาเขียวนะ
คนดูเยอะมาก <laughs>
อย่าลืมแชะนะ แชะแล้วเข้าบ้านหลังคาเขียวได้เลย
แชร์แล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับ
โอเค
มาแล้วมาแล้ว
ต่อไปเลยเดี๋ยวจัดให้ลูกสวยๆนะ
ทุกคนวันนี้นะครับผมขอแชร์แบบรวดเร็วนิดหนึ่งเนาะเพราะว่าเรามาดึกหน่อย
ขอแชะ แบบรวดเร็วนะจ๊ะคุณแม่นะพวกเรามากันดึกนะคะ
มาลูกนี้กี่โลครับ
4 โลค่ะ4โล
4 โล
กิโล 1219ค่ะ
ฮะ
1219ค่ะ
1219เอาไป1219เอาไป1190 ค่ะ
โอ้1190เลยเหรอครับโอเคไปอุ้ย
1190ค่ะแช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 ะ
คุณมดเร็วมากคุณมดเร็วมาก
แชะแชะเลยแชะเลยแม่1190ค่ะแม่
แชร์แล้วกดหนึ่งเลยนะครับแชร์แล้วกดหนึ่งเลย
แชะนะคะแชะเลยแชะกันเลยจ้ะแม่แชะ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 
โอ้ยคนดูเยอะมากเลยนะฮะ
แชะแชะแชะกันเลยไป
อย่าลืมนะทุกคนวันนี้เกรดพรีเมียมเหมือนเมื่อวานเลยนะครับ
อันไหนนะที่อยู่ในกล่องอันนี้
มาแล้วมาแล
โอเคโอเคนี่เดี๋ยวอัน้นี้ก่อนลืมโอเคไปนี่
ว อุ้ยปาร์ต
ลูกกลมๆโตๆใหญ่ๆ
โอ้โห หกภูบ้างน่ะกิโลครับกิโล
โอเคสามอันนี้นะ5 กิโล 1ค่ะ
5 กิโล1 1527ค่ะ
เท่าไหร่นะคะ
1527
1527ค่ะ
1527เอาไป1480ค่ะ
1480นะครับรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะ
1480นะคะรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นเลยค่ะลูกกลมๆใหญ่ๆเลย
โอ้โหคุ้มนะเนี่ย
มาแล้วมาแล้วรอทั้งวันขอโทษที่ให้รอนะคะพอดีว่าวันนี้มีงานบุญค่ะ
เพราะว่า ใช่ครับแล้วทุเรียนเข้าวันนี้ทุเรียนเข้าน้อยครับเข้าช้ามาก
ใช่ วันนี้ทุเรียนเข้าน้อยนะคะใครอยาก FF เลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะต้องลงไลฟ์เร็วเพราะว่าทุเรียนมีน้อยมาก
ใช่ จริงครับแล้วเราพี่แหม่มครับพี่แหม่มแคปแล้วกดหนึ่งมาเลยแชะแชะแชะโอเคแชะแชะ
ได้ พี่แมมแชะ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  แชะแชะ แชะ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 เลยแชะพอไม่ต้องถึงกับแชะ แค่แชะพอ
อยากแฉจังเลย
กูว่าไปกันหมดกูว่าแต่แรกกูคิดว่าแค่น้ำฝน แต่กูฟังเสียงเอิญหัวเราะแล้วกูว่าไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่แค่น้ำฝนละ ทุกคนค่ะ วันนี้แอดมินเมาหมดแล้วค่ะช่วยสงสารดิฉันด้วยค่ะ
อุ้ย มาเดี๋ยวขอกดให้ มาเดี๋ยวขอกดให้
ไป ไป ขอบคุณค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณค่ะน้ำฝนแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มาแล้วลูกนี้กี่โลครับ
5 โล 1ค่ะ
5 กิโล 1ครับ
ทุกคนมันเมากันหมดแล้วจริงๆทุกคนเลย
1527ค่ะ
โอ้เอาขาดหมดเอาอะไรนะ
1527
1527เอาไป1480
เอาไป1480ครับทุกคนรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยแล้วก็แชะเตรียมแชะเลย
รับพิมพ์รับ รับพิมพ์รับนะคะลูกใหญ่มากแม่ดูลูก แม่ดูลูกใหญ่ไซส์ big big มากรับพิมพ์รับมาเลยแม่1เท่าไหร่นะ
1480
1480ค่ะแม่ลูกใหญ่ๆเลยรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นเลยค่ะคุณแม่มาเลยค่ะอย่าลืมเคาะจอเคาะใจด้วยนะคะขอบพระคุณทุกคนค่ะ
1480 ครับ มาแล้ว มา วันนี้ทุเรียนเกรดพรีเมียมเหมือนเดิมเลยนะครับ
พรีเมียมเลยรับพิมพ์รับมาได้เลยค่ะใส่ชื่อเล่นเลยลูกนี้ลูกใหญ่มาก
ใช่ ลูกใหญ่มากเลย
ลูกนี้ลูกใหญ่ขอแบบคนมีงบจัดไปเลยไม่ผิดหวังแน่นอนลูกใหญ่รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นนะคะแม่ที่แม่พิมพ์มาสนใจรับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลย
อย่าลืมใส่ชื่อเล่นมาด้วย
แล้วก็อย่าลืมแชะแชะแชะ
แชร์แชร์นะคะ
แชะแชะแชะ แชะแชะแชะเข้าบ้านหลังคาเขียว
มาลูกนี้ใหญ่มากเลย
เพิ่ง มาค่ะหมอนทองพรีเมียมจันทบุรีนะคะ หมอนทองพรีเมียมจันทบุรีมีบริการดูแลหลังการขายนะกกละ280นะคะค่าเดินทาง99ราคาที่อ่านพร้อมเดินทางเรียบร้อยค่ะ
มาแล้ว
พาราที่อ่านพร้อมสำหรับการเดินทางสู่เมืองกรุงเมืองไกลนะคะ มาเลยค่ะอันนี้1480ถ้าใครเอา1450พอแม่
โอ้โห
เอาแค่
1450นะครับทุกคน
1450พอขอ1450พอแม่
อันนี้แบบลดแล้วลดอีกนะครับแล้วแบบเป็นเกรดพรีเมียมด้วยนะครับ
ฉันเห็นหน้าน้ำฝนแล้วฉันโกรธมันไม่ลงเลยจริงๆ
มาแล้ว
ขอสองลูกใหญ่สุดได้
สองลูกใหญ่สุดได้ค่ะแม่ใครขอคะ
เอารหัสนี้ไปก่อนทุกคน
ขอรหัสนี้ก่อนแม่แล้วเดี๋ยวจัดให้เลยแม่ขอรหัสนี้ก่อนลดให้ด้วยนะเหลือ22450จากเท่าไหร่นะพาราเต็ม
จากพาราเต็ม
1450นะครับ
จาก1527ค่ะ
จาก1527เลยค่ะเหลือ1450ค่ะพร้อมเดินทางแล้วค่ะพร้อมเดินทางแล้วค่ะแม่เร็วๆมีไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวหนูจะให้พี่ที่เขาขอแบบ2ลูกนะคะมีไหมคะ
งั้นเอาสองลูกเลยก็ได้ครับสองลูกเลย
ไม่มีนะไม่มีเอา2ลูกเลยนะลูกนี้ใหญ่แล้วเนาะไปลูกนึงนะ
ได้นะได้ครับได้
มีไหม แม่นี่พรีเมียมเลยนะ
อุ้ยสวยมาก
ตรงปกไม่จกตาไม่งั้นอาจารย์เบียร์ไม่กล้ามาช่วยขายหรอก
ใช่ครับ
เพราะว่าเราเอาแบบ AB เลยนะคะ
A เลยครับแบบพรีเมียมเลยเพราะว่า
คัดแบบลูกคัดเนื้อถ้าไม่ใช่ AB ก็เป็นคัดเนื้อเลยทุเรียนเราต้องเนื้อหนึ่งเท่านั้นกรอบหอมนะคะรสชาติหมอนทองแท้ไม่มีความจืดหี้อมมัน
ใช่ ทุกคน อันน กิโลครับ
9กิโล1ค่ะ
9โล1ครับ9โล1
แม่เอาไปเลย9โล 1ค่ะ
ไม่มี แค่คิดเลยนู่น
9กิโล1 9กิโล1
2746ครับ
ฮะ
2746ครับ
2746เอาไป2700ค่ะ
2700นะครับ2700ใครรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะ
2700 ค่ะ
ลูกนี้ลูกใหญ่2ลูกที่ขอไว้เลยนะ
2700 ใครที่ขอไว้ค่ะ
พี่อะไรนะครับ พี่หนิงครับพี่หนิง
พี่หนิงนะคะพี่หนิงนะคะพี่หนิงขอใช่ไหม อ๋อมีคนขอเยอะเดี๋ยวเมื่อกี้ใครขอ
อุ้ยมีคนขอเยอะใช่ครับมีคนขอเยอะมาก
พี่หนิงนะคะให้พี่หนิงไปก่อนเดี๋ยวหาให้อีก2ลูกใหญ่ๆนะ
พี่หนิงแชะแล้วกด1มาเลยนะครับ
แชะนะคะแชะเลยค่ะ ถ่ายรูปกันเลยแชะแชะเลยแม่ไป
แชะเลยแชะเลยไว้เลยนะครับ
อย่าลืมเข้าบ้านหลังคาสีเขียวนะคะ
มาแล้วเหมือนทุกคนตื่นเต้นกับการที่เอฟไม่ทันเมื่อวานนะแล้วมาเอฟวันนี้
ใช่ใช่ใครที่อารมณ์ค้างตั้งแต่เมื่อวานมาวันนี้เลยค่ะ วันนี้แพรจัดให้เลยนะคะสองลูกแบบงามๆ
อุ้ยสองลูกใหญ่มาก
แซะแซะนะคะอย่าลืมแซะนะ
อย่าลืมแชะนะ
7 กิโลครึ่งค่ะ
7 โลครึ่งครับ
สองลูกสวยๆเลยแม่7 โลครึ่ง7 โลครึ่งค่ะ
2199ครับ
อะไรนะ
2199 ครับ
2199
2199เอาไป2150ค่ะ
อุ้ย2150ทุกคนอุ้ยคุณดาด้า
2150ค่ะแซะมาเลยนะแม่พี่ดาด้าสวัสดีค่ะ
อุ้ย คุณดาด้าเร็วมากเลย
พี่ดาด้าเอาสัก3 รหัสไหมพี่ดาด้าเขาเวล31เลยนะ มาเลยค่ะ ได้ค่ะ2 ลูกนะคะเดี๋ยวจัดให้ถึงแอดมินเมาแต่เราจะทำงานค่ะ
วันนี้มี
ไม่เป็นไรค่ะผิดผิดถูกถูกถ้าคิดเงินผิดก็ถือว่าลูกค้าก็โชคดีไป นะคะถือว่าเป็นการลดเพราะว่าแอดมินเมาไปหมดแล้ว
ใครเมา
นะคะ ทำดีๆทำดีๆ
ทำดี เอาไปดิ
แซะหรือยังคะแซะหรือยัง
มาหรือยังครับมาหรือยังคุณดาด้านะ
แซะหรือยังเอ่ย
คุณดาด้านะครับมาแล
พี่ดาด้ามาแล้วพี่ดาด้าแซะแล้ว
้ว
แซะแล้วไปเลยพี่รีบกินรีบทานกันนะทุเรียนจะหมดหน้าแล้วนะคะ
อุ้ยใช่จะหมดหน้าแล้วทุกคนเดี๋ยวทุเรียนจันทร์จะหมดแล้วนะครับอันนี้คือแบบ
ใช่ก็ต้องรอกันปีหน้าเลยนะคะฟ้าใหม่เจอกันใหม่7 โล 1ค่ะแม่
7 กิโล 12087ค่ะ
7 โล 1
2087เอาไป2050 ค่ะ
โอ้โห 2050นะทุกคน
2050ได้เลยค่ะแม่รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นเลยค่ะ
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นมาเลยนะครับ
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่นค่ะพี่เก๋มาค่ะ
พี่เอ
พี่เก๋
เมื่อคืนได้กี่บ้านประมาณกี่บ้านหนูเมื่อวาน
300 กว่าครับ
หนึ่งนะ
200 กว่าบ้านกราบขอบพระคุณอาจารย์เบียร์นะคะเมื่อวานอาจารย์มาช่วยได้200 กว่าบ้านมีคนที่ไม่ได้เข้าบ้านหลังคาเขียวบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไรกราบขอบพระคุณอาจารย์นะคะเพราะว่าเราต้องงานไวเมื่อวานน่ะจำเป็นต้องไวที่สุดเพราะว่าเราเกรงใจอาจารย์นะคะถ้าจะขายแบบนี้ไม่ได้ อาจารย์ท่านก็จะช่วยเต็มที่แต่เราก็ต้องเกรงใจเขา ขึ้นปุ๊บผ่านขึ้นปุ๊บผ่านเลย
พี่เก๋แคปแล้วกดหนึ่งมาเลยนะคร
อยากัแชะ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 
บ อ๋อแชะแชะ แชะแชะ
ขอลูกหนึ่งใหญ่ๆได้ค่ะแม่แชะเลยนะ แม่แชะเลย
พี่เก๋
พี่เก๋ยังไงคะคุณเก๋ แล้วก็ชอบเอาคนที่ไม่มีใบหน้านะ
นั่นบอส
ทำดีๆกล้าทำดีๆกล้า
มีไม่ไปบวชต่อแล้วเหรอไม่ใช่เรื่องของพ่อมึงนะคะอย่ายุ่งเรื่องส่วนตัวเลยค่ะมันไม่ได้เป็นเรื่องของใครของมันนะคะอย่าไปยุ่งไม่ต้องสารแหน่ค่ะเอาดูแลคุณภาพชีวิตตัวเองให้ดีนะคะก่อนที่จะไปห่วงคุณภาพชีวิตคนอื่น
เออ
นะ
มายังเปลี่ยนไหมเปลี่ยนงั้นเปลี่ยนคนดีกว่า
นะคะ ไป
เอาลูกเดียว
ชีวิตมีคุณค่าค่ะอยู่ที่ไหนก็มีคุณค่า นะคะไม่ต้องใส่จีวรเทศคนก็ฟังกูค่ะเพราะกูเป็นคนมีคุณภาพอยู่ในยูนิฟอร์มไหนกูก็มีคุณภาพค่ะ ผ้าเหลืองไม่ใช่เป็นตัวเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้คนมีคุณภาพ
จริง
เพราะให้คนมันห่วยแตกต่อให้มันเอาผ้าเหลืองห่มคุมกายมันก็ห่วยแตกถ้าคนมันจันไรใส่ผ้าเหลืองห่มอยู่มันก็เป็นคนจันไรได้ค่ะซึ่งก็เห็นกันอยู่นะคะขอบคุณค่ะ
จริงแล้วฝนเห็นด้วยมากเพราะฝนเป็นคนที่ฟังพี่แพรรี่มาก
4 กิโล 2 ค่ะ
4 กิโล 2 1275ค่ะ
1275ขอบพระคุณค่ะ I love TikTok I love TikTok I love TikTok
อุ้ยคนดูเยอะมากเลยอ่ะ
1275 เลยค่ะลูกนี้ไป
1275 ไปเท่าไหร่ครับ
1275นะครับ
เอาไป1275ครับใครรับพิมพ์รับตามด้วยชื่อเล่นมาเลยนะ
ไปค่ะ
มาเร็วมาเร็ว
มาเลยมาเลย
พี่อ้อมครับ
พี่อ้อมเตรียมแชะเอ้ยเตรียมแชะแล้วกดหนึ่งเลยนะ
พี่อ้อมเตรียมแคบค่ะพี่อ้อมเตรียมแชะแชะแชะ
แชร์แล้วกดหนึ่งค่ะพี่ออม
I love TikTok I love TikTok I love
จ๋า
มาเร็
TikTok I love TikTok I love TikTok
ว โอ้โหคนดูเยอะมากขึ้นมาเร็วมาก
I love TikTok I love TikTok ไป
เลย
I love TikTok I love TikTok
I love TikTok นะครับอย่าลืมแชร์นะพี่อ้อมนะพี่อ้อมแชร์แล้วกดหนึ่งมาเลยนะครับ
พี่อ้อมจ๋าแชร์เลยนะจ๊ะ I love TikTok ค่ะโอเค
โอเค มาแล้ว
สวยๆเลยค่ะแม่คุณแม่ขายกให้กับมือนะคะ
มาเร็ว
นี่ค่ะ
ลูกนี้กี่ครับ
4 กิโล3ค่ะ
4 โล 3
4 กิโล 3นะคะ1303ค่ะ
1303นะครับ 1303
1303 1303เอาไป1250พอนะคะ
พูดเพราะมาก
1250พอค่ะ
มียาหม่องไหมพี่
รับพิมพ์รับใส่ชื่อเล่น
ไม่เอ้ยยาทา
พี่อีฟมาค่ะพี่อีฟจ๋ามาเลยพี่อีฟจ๋า
แชะแล้วกดหนึ่งครับพี่
แชะเลยแชะเลยพี่อีฟแชะแชะแชะแล้วเข้าบ้านหลังคาสีเขียวนะคะ
เข้าบ้านหลังคาเขียวเลยนะครับ
เข้าบ้านหลังคาสีเขียวนะคะ
กดหนึ่งครับ
แชะแชะก่อนนะคะแชะแชะ
หนูเอาออกหนูเก็บเขาต่อ
ลูกใหญ่แก่แล้วภูใหญ่อร่อยดีขอบคุณค่ะแชะแชะก่อนเลยนะคะแชะหรือยังคะ แชะเวลากดแชะเนี่ย แชะแชะแล้วเข้าบ้านหลังคาสีเขียวๆนะคะ
แชร์แล้วเข้าบ้านหลังคาเขียวเลยนะครับ
พี่อีฟแชะหรือยัง พี่อีฟจ๋าแชะหรือยังช้ากราบขอบพระคุณค่ะแชะหรือยัง
มาแล้วพี่อีฟคนเก่งเอ้ยพี่อีฟคนเก่ง
อุ้ย
อะไรอ่ะ
ยังไม่มีอะไรนะบอส
โอเค
โอ้ยตกใจหมดเลย
บอสครับผมใจหาย
ลงก่อนได้ไหมลงก่อน
ทำไมอ่ะ
มันดีดออก แชะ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  เอาก่อนเอาก่อนไม่เป็นไร ลงก่อนลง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  อันตรายกดเลยกดเลย